ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍໝົດສຸຂູສຸຄົນ ມື້ນີ້ Limda ກຳລັງຈະພາພັນຕາເມືອບ້ານ ສົ່ງພັນຕາເມືອອັດຕະປື ໄປຖ້າລົດ ໄປຖ້າລົດເມຢູ່ເສັ້ນທາງໃຫຍ່ ໄປໄປເບິ່ງກັນເລີຍ ตอนนี้เรากำลังจะกลับอัตตปือแล้ว เส้นทางเมืองอัตตปือเปีย
ไปใส่บาตรบ่
ไปใส่บาตรวันศีลบ่
คือบ่ไปใส่บาตรก่อนเนาะ
ข่อยบ่ไปโอ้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 ย
ก็คุ้มได้เว้ย นี่คือหมู่บ้านห้วยบองเนาะ
บอกเนาะพี่น้อง
ห้วยบอง อากาศดีดี
นี่นี่นี่อีปูอีเปียไปเหียนเลย
ปูเปีย ว้ายสว่างงามแท้บ๊ายบายเมื่อกันเด้อ
ปูเปียไปเหียนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หนาหางไร อ้ายเป็นตาสั่งนี่ บ๊ายบาย
ไปเฮียนสองคน นี่เอือนอีพี
อืม มองมองอยู่เนาะ
เฮียนมันโอ้โรงเรียนมัธยมบ่มีมัธยม
เจ๊สิส่งของอยู่ไสนี่ มาส่งอัตตปือเลยบ่
เออเมื่อส่งอัตตปือเลย
เออก็ดีก็ดี อากาศดีดี สดชื่นเย็นสดชื่น
หลงฮักคนบ่มีใจมองนี่เลย
เด็กน้อยเขาก็ยังไปเป็นครูเป็นครูเนาะ
เออ แต่เฮาบ่มีครู ถ้ามองนี่
เขาสิเห็นเราอยู่บ่อยู่นี่นี่
เห็นบ่เหลือ มองจุดนัดพบ จุดนัดพบนะจ๊ะ
Thank you
ปะแคมทาง
จะได้รถเข้ามา
สิสิปะมองอื่นๆก็บ่ มองได้เอาสิปะ
นี่ ปัก จะได้รถเข้ามารถเขาเหยียบ
ว้าว
ของฝากจากสาวปากซองเนาะ
ฝากจากปากซอง ของฝากก็บ่มีหยังหลายมีแต่หน่อไม้แล้วก็มักกิกามักน็อต
ผักบัวผักหอม
ถ้ารถอยู่นี่จัก
ประมาณห้าชั่วโมง
<laughs> จักประมาณเท่าใดบ่รถมาแล้วก็ได้เมื่อถ้าบ่ได้มาแล้วบ่ได้เมื่อ ถ้าบ่มีรถก็สิอยู่ต่ออยู่นี่ต่ออีก จักสี่ห้ามื้อจังสิเมื่ออัตตปือ <laughs> ถ้าเบิ่งรถเมล์ก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วถ้ารถเมล์
ที่เรามาถ่ายรูป
<laughs> ถ้ารถเมล์ยังบ่ทันได้มา <laughs> เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงผ่านไป พยายามถ่าอีกต่อไป <laughs>
ปันไดรถสิมาปันไดปันได
นี่เพิ่นอยากเมื่อแห้งเลยคิดฮอดบ้านแห้ง นี่คือทางเส้นทางเมืองอัตตปือเนาะ จอดจอดจอดนี่ได้รถมาแล้วรถมาแล้ว รถจักรบ่แม่นรถบ่แม่นรถเมล์
เขาเนี่ยบุญเขาว่าเขาบาน
ฉันไม่ได้บ้า
เขาเนี่ยบุญเขาว่าเขาบาน
<laughs> เอาบ่ได้บ้า แค่สติบ่ค่อยดี ถ้าถ้าอีกต่อไปนี่ มองเฮาท่านี่มองธนาคาร ธนาคารการค้าต่างประเทศบ่แม่นเนาะ พยายามท่าอีกต่อไปจ้า บายบ๊ายบาย
เด้เลยเด้อ
เออโชคดีเด้อมายามก็อีกเด้อตา
หยอดเด้อ
คิดฮอดคือกัน ตาบ๊ายบายบ๊ายบายตา เที่ยวกลับบ้านแล้วเมื่อบ้านแล้ว